สวัสดีค่ะ พบกับพี่มณฑาอีกแล้วนะคะ ในช่องมณฑาสไตล์ วันนี้นะคะพี่มณฑาก็จะมารีวิวเสื้อไหล่ล้ำไหล่เลยนะคะ ให้เพื่อนๆชมกันนะคะ วันนี้พี่มณฑาตัดเสร็จสามตัวนะคะ ไซส์สี่สิบ สามแปดค่ะ สี่สิบ สี่สอง สี่สิบสี่ ตัวนี้เป็นสีชมพูออกแบบ โอรสนิดๆนะคะ แต่ในภาพมันจะสว่างกว่านะคะ สีจริงมันจะไม่ได้ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะคอกุ้นเก็บแบบนี้นะคะ สีจริงมันจะอ่านี่นี่นี่ค่ะ สีประมาณนี้นะคะ ทุกคนสีประมาณนี้นะพี่มณฑาบอกว่าสีประมาณนี้ให้ดูมาถึงตรงนี้นะคะ สีใกล้เคียงประมาณนี้มากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีไซส์สามสิบแปด สี่สิบ แล้วก็สี่สิบสองนะคะคือแต่ สี่สิบสอง พี่มณฑาจะตัดไม่เหมือนกันนะคะ กับตัวนี้จะมีตีเกล็ดข้างหน้า เดี๋ยวพี่มณฑาให้ดูทีหลังนะคะ ตัวนี้ไซส์ สามแปด สิบ สี่สิบ ก็จะตัดเหมือนกันนะคะ ความยาวเสื้อก็ได้ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ตัวนี้ไหล่จะวัดจากซ้ายมาฝาเนี่ย จากซ้ายมาฝาเนี่ย ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เป็นไหล่ล้ำๆตกๆหน่อยนะคะ คือไม่ได้ไม่ได้สั้นจนแบบเห็นเนื้อบางคนบอกว่าโอ้ไม่ใส่ละมันเห็นต้นแขนไม่เห็นนะคะ ตัวนี้ไม่เห็นนะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ แล้วพี่มณฑาบอกว่าผ้าลินินตัวนี้เป็นผ้าลินินเบนเยียมนะคะ เนื้อนิ่ม เนื้อนิ่มมาก เนื้อนิ่มนะคะ ไม่ได้บางมากนะคะ เนื้อนิ่มแต่ว่าเบนเยียมก็บอกว่ามันเหมาะสำหรับทำเสื้อนะคะ ไม่ได้ทำกางเกงนะคะ ตัวนี้ ส่วนกางเกงนะคะ เป็นผ้าลินินโปแลนด์นะคะ เป็นแบบใหม่ เป็นแบบใหม่ เป็นกระดุมหน้านะคะ มีซิปแบบนี้ แล้วก็เป็นจีบหน้า เป็นจีบหน้านะคะ แล้วก็มียางยืดข้างหลัง มีกระเป๋านะคะ สองช่างใช้ได้จริง ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลเนาะ เอ่อ สินค้า รุ่นนี้มีสามสีนะคะ มีสีออกนั่นนะคะ ม่วง เม็ดมะขาม หรือ เลื่อนนี้น้ำตาลเม็ดมะขามนะ เม็ดมะขามอันนี้นะ อันนี้มันจะออกเป็นมังคุดนะคะ แล้วก็เป็นสีธรรมชาตินะคะ ขนาดไซส์เหรอคะ อันนี้ขนาดไซส์ก็มีตั้งแต่เบอร์ L ละค่ะ L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ นะคะ สาม เอ็กซ์ ก็ขนาดได้ถึง สามแปด สี่สิบ นะคะ ทุกคนเป็นขายาว กางเกงตัวนี้เป็นขายาวนะคะ ขายาว สามสิบเก้า นิ้ว เป็นขากระบอกใหญ่ เอวสูง เอวสูงนะคะ ขากระบอกใหญ่ เอวสูง ยางยืดหลังนี่ เป้าประมาณนี้เลยนะคะ เป้ายาวมากค่ะ เป้าสูงมาก เป้าสูงมากประมาณนี้เลยนะคะ พี่มณฑามองว่าสวย ถ้าได้ใส่นะคือคนที่รูปร่างสูงๆนี่คือใส่สวยเลยแหละนะ กางเกงที่พี่มณฑาเอามาโชว์ คืออันนี้เราไม่ได้ว่าจะต้องซื้อทั้งชุดอะไรนะคะ ก็ ก็แยกไปนะคะ เสื้อมันไม่ได้ไซส์ใหญ่เท่า เราก็ซื้อสามารถเอ่อสั่งเป็นไซส์เล็กได้นะคะ ไซส์ตั้งแต่เบอร์ L ได้นะคะ ก็สามารถมาใส่กับเสื้อได้นะคะ รุ่นนี้กางเกงราคาจะสูงนิดนึงนะคะ รุ่นนี้กางเกงจะอยู่ที่เจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ส่วนเสื้อห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ทรงนี้เป็นกางเกงขายาว ต้องต้องยอมรับนะว่าที่เป็นทาขายอยู่หกเก้าสิบมันไม่ใช่กางเกงขายาวนะคะ เป็นกางเกงขาแค่ แปดส่วนเท่านั้น แต่รุ่นนี้เป็นกางเกงขายาวที่พิมทาทำขายรุ่นนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราขายเจ็ดร้อยเก้าสิบเหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นกระดุมหน้านะคะสำหรับท่านใดที่แบบว่าไม่ชอบใส่ซิปข้างนะคะ ก็รุ่นนี้ตอบโจทย์นะคะ สั่งมาได้นะคะ M เอ่อ L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ นะคะ ขนาดไซส์ สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อะไรประมาณไหน ทักมาในไลน์พี่มณฑานะคะ พี่มณฑาจะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ วัดไซส์อันใหม่ได้นะคะ อย่างนี้นี่ค่ะ เป็นจีบนะ เออ ตัวนี้เห็นชัดหน่อย เป็นตีจีบแบบนี้แล้วก็เป็นกระเป๋า นี่นะคะ เป็น เป็นแบบนี้ เป้ายาว คือ คือยาวสม เขาเรียกว่าสมส่วนของกางเกงนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่ ที่มณฑาโชว์ตัวนี้คือไซส์สามสิบ เดี๋ยวนะคะ ขอดูอีกนิดหนึ่งเผื่อผิด อ่า สามสิบหก สามสิบหก คือ สาม เอ็กซ์ แอล ที่เขาเขียนว่า สามสิบหก ไม่ได้ว่า เอว สามสิบหก นะคะ ใหญ่กว่านะคะ ใส่ได้ สามแปด สี่สิบ นะคะ ถึงจะใส่รุ่นนี้สวยนะคะ ถ้าคน สามสิบหก เราก็จะจัดไซส์ สาม เอ่อ สอง เอ็กซ์ ให้นะคะ จะสวยนะคะ กางเกงรุ่นนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ เสื้อ ห้าร้อยเก้าสิบ สนใจทักทายมานะคะ เดี๋ยวมาดูไซส์ สี่สิบสอง ของพี่มณฑานะคะ เสื้อนะคะ พี่มณฑาทำแบบไม่เหมือนกันนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ไซส์ สี่สิบสอง ค่ะทุกคน ไซส์ สี่สิบสอง แต่ยาว ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ ตัวนี้พี่มณฑาทำไม่เหมือนกัน ตัวนี้จะเรามีเกล็ดข้างหน้านะคะ หนึ่งเกล็ด แล้วก็มีกระเป๋าน่ารักน้อยๆ กระเป๋าใบน้อย ไม่ได้ว่าให้ไว้ใส่อะไรติดไว้เก๋ๆนะคะ น่ารักแบบนี้นะคะ ไซส์ สี่สิบสอง นะคะ ยาว ยี่สิบสาม นะคะ ใครสนใจก็ทักทายมานะคะ ไหล่ล้ำไม่ได้แบบว่าเหมือนแขนกุดนะ ล้ำตกลงมาอย่างนี้เลยนะคะ เวลาใส่จะล้ำตกลงมาอย่างนี้เลยนะ สวยงามนะคะ นี่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สนใจทักทายนะคะ เอ่อ กางเกง เจ็ดเก้าศูนย์ นะคะ สนใจก็ทักทายพี่มณฑามานะคะ พี่มณฑา พี่มณฑาต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะคะ หากชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องพี่มณฑาด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ สั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่มณฑานะคะ เดี๋ยวพี่มณฑาจะวางลิงก์การติดต่อไว้ ใต้คลิปนี้นะคะ ทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะ กดลิงก์ไลน์เข้ามานะคะ มาทักทายกันหลังบ้านนะคะ ถ้าหากสนใจสินค้านะคะ ก็มาพูดคุยกันหลังบ้านได้นะคะ เสื้อ ห้าร้อยเก้าสิบ กางเกง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เป็นยาว สามสิบเก้า นิ้วนะคะ แล้วก็เป็นขากระบอกค่ะ ยางยืดหลังนะคะ ตัวนี้เป้ายาวเอวสูงนะคะ มีไซส์ตั้งแต่ไซส์ L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ ผ้าเนื้อดีมากๆค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าลินินโปแลนด์นะคะ รุ่นนี้เป็นเชโกนะคะ ส่วนเนื้ออื่นๆเนี่ยเป็นลินินโปแลนด์นะคะ สำหรับการเสื้อเป็นผ้าลินินเบลเยียมนะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ วันนี้พี่มณฑาไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งจ้า